ท่านนะคะ ทุกท่านใน ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเนาะเป็นสมาชิกใหม่ แต่ด้วยประสบการณ์กับ การที่เราเป็นวิทยากรเรื่องด้านผลิตภัณฑ์เนาะเราจะดูในเรื่องของ ingredient เป็นนักธุรกิจใหม่ใหม่ใหม่ซิงซิงเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็อยากจะลำดับนิดนึงเพื่อทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์เพราะมองดูแล้วก็เปิดใจมากกับเรื่องสินค้าเนาะด้วยส่วนผสมต่างๆเป็นสมุนไพรธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยท่านจะได้ลำดับนะคะนี่คือแชร์แนวคิด แชร์แนวคิดจากที่เราดู ingredient และจากที่เราเห็นผลิตภัณฑ์นะคะทั้งหมด หกสิบสาม ท่านเช้าวันนี้กับ วี ไอ พี ก็ขออนุญาตนะคะเรียนสวัสดีผู้นำแนะนำตัวเองนะชื่อนุชดานิลพัฒน์ ผู้ที่มอบโอกาสทางธุรกิจ นั่นคืออาจารย์ยุทธนาแต่อยู่ภายใต้สายงานของท่านอาจารย์คมกิจนะคะอยู่กับวงการธุรกิจเครือข่ายด้านสุขภาพมาก็ ยี่สิบ ปีเนาะความสำเร็จก็เบื้องต้นอันนั้นเราคอยเจาะลึกกันแต่จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะได้ทำความเข้าใจกันว่า หลายท่านที่ฟังมาตั้งแต่ที่เริ่มฟังมาแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์หลายท่านมีผู้ที่ป่วยอยู่ในมือหลายท่านมีผู้ที่อยากจะลองเรื่องผลิตภัณฑ์และหลายท่านที่กำลังจัดลำดับผลิตภัณฑ์ว่าจะใช้ยังไงจะกินยังไงอะไรเป็นแบบไหนนะคะเท่าที่ดูด้วยสินค้าทั้งหมดเนี่ยการเริ่มต้นของร่างกายเราเนี่ยจะต้องมีการดีท็อกซ์ลำไส้ออกมาก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดอุดตันต่างๆเนี่ยเรามองไม่เห็นนะคะเรามองไม่เห็นจึงมามีมุมมองในเรื่องของการเปิดตัวของผลิตภัณฑ์จากที่เราไม่ได้สัมผัสแต่คาดว่าประมาณเบื้องต้นว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าถูกนะคะท่านก็ช่วยกดเก้าถ้าผิดก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งแต่มองดูแล้วว่าอันดับแรกเลยนะคะว่า ตกเย็นมาเนี่ยเมื่อท่านได้รับผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยนะคะตัววีด้าเนี่ยท่านควรจะตัววีด้าท่านควรจะก่อนนอนนะคะเชื่อมั่นว่าลำไส้เราจะปฏิบัติงานภายในแปดชั่วโมงแล้วไม่แน่ใจว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ะหนึ่งหรือสองแคปซูลแต่เริ่มต้นในการล้างตัวเราเองหนึ่งแคปซูลก่อน ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่หนึ่งแคปซูลก่อนภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วทีนี้แปดชั่วโมงเข้าทำงานเขาจะทำหน้าที่ขับระบบต่างๆในร่างกายของเราออกมาแต่วันนี้เราไม่รู้ว่าธาตุของใครอ่อนธาตุของใครแก่นะคะแต่ถ้าท่านธาตุอ่อนหนึ่งแคปซูลจะพอดีแต่ถ้าท่านธาตุแก่นั่นคืออุดตันเอาไว้นานนะอุดตันเอาไว้นานท่านต้องสองแคปซูลแล้วหลังจากนั้นท่านดูกระบวนการทำงานของเขาแปดชั่วโมงเนี่ยคนเราเขาบอกว่าห้ามเกินแปดโมงเช้าท่านต้องเอาเขาออกนะคะตรงนี้ท่านต้องดูเวลาทีนี้พอหลังจากร่างกายของเรามันสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าท่านไหนก็ตามแต่ได้รับสินค้าเวลาไหนก็ช่างนะคะท่านต้องเริ่มต้นจากวีด้าพลัสก่อนเลยทันทีนะคะและตื่นเช้ามาแนะนำทุกท่านเลยว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจะต้องได้รับนะคะน้ำ ที่สะอาดเนี่ยในวันหนึ่งสามถึงสี่ร้อยซีซีนะคะตื่นเช้ามาดื่มน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิปกติหรืออะไรก็ตามแต่ดื่มลงไปเลยสองแก้วพอร่างกายของเรามีการฟื้นฟูด้วยน้ำที่สะอาดแล้วท่านเติมเต็มโดยการทดสอบกับมิกนายพัทเลยค่ะในหนึ่งแคปซูลนะคะในหนึ่งแคปซูลปฏิกิริยาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นทันทีจากร่างกายของเราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามิกนายพัทเนี่ยเท่าที่ดูด้วยผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์คามิเนตชนิดหนึ่งเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปทำหน้าที่ในเรื่องของเทโมเนียในร่างกายของเรานั่นคือในระบบ ดี เอ็น เอ ซึ่งเขาจะทำปฏิกิริยาในการฟื้นฟูเซลล์ทั้งหมดของร่างกายของเรานะคะแล้วเมื่อปฏิกิริยาเหล่านั้นมีการฟื้นฟูในระบบต่างๆของร่างกายมันจึงทำหน้าที่นะคะทำให้เราฟื้นฟูความเป็นหนุ่มสาว ทีนี้คำถามก็ต้องมาดูอีกว่าเมื่อท่านเปิดทานสิ่งเหล่านั้นแล้วหนึ่งนะคะหนึ่งแคปซูลเนี่ยเชื่อมั่นว่าท่านประธานคงฟังอยู่ตรงนี้ว่าที่พูดเรื่องผลิตภัณฑ์ของท่านถูกหรือไม่นะคะปฏิกิริยาเขาจะทำหน้าที่ตอบสนองของเรานะคะในยามท้องว่างก่อนอาหารเช้าแล้วทีนี้ก่อนอาหารเช้าของท่านที่ท่านจะเข้าไปทำหน้าที่ในการดูแลและฟื้นฟูลำดับต่อมาหรือเข้าไปทำหน้าที่บล็อกในการสลายไขมันนะท่านทำยังไงท่านก็ก่อนอาหารเช้าเลยคอลลาเจนพลัสนะคะก่อนอาหารเช้าเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าสักประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากที่กระบวนการทำงานของวีด้าพัทเขาทำงานแล้วนะคะแต่การรับประทานอาหารเช้าแนะนำท่านนิดหนึ่งว่าท่านต้องทานไม่เกินเก้าโมงเช้าเนาะแล้วต้องออกกำลังกายเพราะท่านจะมีการบล็อกและการ burn ไขมันออกมาคอลลาเจนต้องก่อนอาหารค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นท่านก็รับประทานอาหารของท่านตามปกติท่านจะทานได้ตามปกติแต่ทำไมน้ำหนักของท่านมันถูกบล็อกแล้วหุ่นของท่านถึง firm แล้วทำไมผิวพรรณผิวพรรณของท่านถึงดีเจ็ดสามวันเจ็ดวันผิวพรรณท่านจะถูกเปลี่ยนทันทีนะคะและมามีคำถามอีกผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคเครียดนอนไม่หลับมีปัญหาเบาหวานน้ำตาลขึ้น ในหลังจากที่ท่านดีท็อกร่างกายท่านเรียบร้อยแล้วตอนเย็นน่ะท่านจะใช้มิกนายพัทเนี่ยเช้ากับกับตอนเย็นจะเหมาะที่สุดยามท้องว่าง